ผมว่าทุกคนต้องเคยเป็นแบบผม ไม่ก็อาจจะบางคนก็ได้ที่เคยเป็นแบบผม คือหลังจากที่ครูหรืออาจารย์สอนเสร็จเนี่ย ครูมักจะกลับมาถามผมว่า โอเคครับนักเรียน สำหรับคาบนี้ทุกคนเข้าใจดีไหมคะ แล้วหลังจากนั้นทุกคนในห้องก็ตอบพร้อมกันว่า
เข้าใจค่ะ
เข้าใจครับ แล้วหลังจากนั้นครูก็จะเลือกผู้โชคดีหนึ่งคน แล้วก็เดินไปหา พร้อมกับบอกว่า เข้าใจว่ายังไงคะนักเรียน ซึ่งผู้โชคดีคนนั้นก็คือผมเอง แล้วหลังจากที่ครูเข้ามาถามผม วิญญาณอีป้อมเข้าสิงกูแล้วจ้าเหี้ยไม่รู้เหี้ยอะไรเลย ตอบครูไม่ได้เลยสักอย่าง แต่ถ้าเป็นครูที่ใจดีหน่อยก็จะแบบ ยิ้มแล้วก็หัวเราะแห้งๆแล้วก็เดินจากไป แต่ไม่ใช่กับครูคนนี้ ครูหรืออาจารย์คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดุ แล้วครูก็จะพูดว่า เนี่ยเวลากูสอนอ่ะมึงไม่ตั้งใจเรียนไงมึงก็เลยเป็นแบบนี้ไงพอกูถามมึงมึงก็ตอบกูไม่ได้ สรุปเข้าใจหรือไม่เข้าใจกันแน่ ฮะ กูนี่แบบ เหี้ย ผม ผมขอโทษครับอาจารย์ ผมขอโทษครับ ขอโทษแล้วความรู้ที่เมื่อกี้กูสอนอ่ะมันไหลกลับเข้าไปในหัวสมองไหม ฮะ เวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยกูสอนมึงอ่ะมึงเคยเข้าใจอะไรบ้างไหม ผมผมขอโทษครับอาจารย์คาบต่อไปผมจะไม่ทำแบบนี้อีกครับผมขอโทษครับ เออขอให้เป็นแบบนั้นก็แล้วกัน ครับครับผมขอโทษครับ ผมก็ได้แต่นั่งขอโทษไปอย่างเดียวเพราะทำอะไรไม่ได้นอกจากขอโทษ แล้วหลังจากนั้นอาจารย์คนนั้นก็เดินออกจากห้องไปโดยไม่พูดไม่จากับใครเลย แม้แต่หัวหน้าห้องที่กำลังจะบอกทำความเคารพ